And do the Harlem Shake.
เนี่ยมาหยังกั๋นนะสูเขา
เออ
มาประกวดคาวบอย บ่ได้ประกวดเต้นรำวง หื้อมันมาดเข้มขึงพ่องกะ จะได้รางวัลก่อเนี่ยวันเนี้ย เออ
เฮ้ย เป๋นหยัง เป๋นหยัง
ตื่นเต้น อุ๊ย อะไร
คิงตื่นเต้นอยู่
เออ
ตื่นเต้นอยู่ก่อ
เออ เดี๋ยว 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 ปอกะง่าว ไม่ไปทีไปตางใดน่ะ เนี่ย
เดี๋ยวพี่
ตบหากือนะ สมองหาไปแล้วเนี่ย
วันนี้เป๋นวันแต๊แล้วครับ ตี้เฮาจะขึ้นไปประกวดบนเวทีครับ วันนี้เฮาจะไปล่ารางวัลครับผม
ซึ่งวันนี้นะเจ้า แม่บายจะเป๋นพี่เลี้ยงคาวบอยเจ้า ท่านผู้ชม วันนี้นะแม่บายเตรียมมาสองแบบเลย เนี่ย แบบงัวเจ้า แบบครึ่งคนครึ่งสัตว์ นี่ แล้ววันนี้เทพบุตรสุดหล่อเจ้า ท่านผู้ชม โอ้โห เฮามาดูนะเจ้าว่าวันเนี้ยมันต้องมีคนใดคนหนึ่งได้รางวัลแน่นอน
เสียหมดครึ่งคนครึ่งสัตว์อี้หว่า ตี้ผัวดูเก่านี่ชมมันจะเทพบุตรหล่อ
มันเป๋นธรรมดาครับ
บ่ต้องเถียงกั๋น อันเอาเป๋นว่า เดี๋ยวเฮาไปดูบรรยากาศภายในงานเลยแบบสดๆ ต๋อนนี้แม่บายก็บ่ฮู้ว่ามันจะเป๋นจาใด เฮามาลุ้นกั๋นนะเจ้าท่านผู้ชมว่าสองคนนี้จะมีคนตกรอบหรือว่าได้เข้ารอบ ไปดูค่ะ
ไป รู้สึกอย่างไรครับ กำลังจะขึ้นเวทีแล้วครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงหูนะครับ ขออนุญาตเก็บตัวนะครับ ไม่ต้องกรี๊ด พี่ไม่ได้กรี๊ดขนาดนั้น สวัสดีครับ ผมชื่อภูริเดช กันทาครับ ชื่อเล่นว่าชื่อโอครับ ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์ครับ มีคติประจำใจครับ ก็คือเมียที่ดีคือเมียใหม่ครับ ความสามารถของผมพิเศษของผมเลยนะครับ ก็คือผมสามารถยุบนมนะครับ หมายถึงนมวัวนะครับ อยู่แม่ออนครับ ต้องรีดนมจ๊าง ผมเป็นเขยก็ตามนะครับ แต่ผมรีดนมจ๊างนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าความสามารถของผมสามารถเอางัวขึ้นมารีดเพื่อคณะกรรมการพอได้ตังบนนี้นะครับ ผมขอเจิญกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับ ที่มีนมนะครับ มาสาธิตให้ผมยุบกำก็ได้นะครับ มีบ่ครับ ถ้าบ่มีบ่เป๋นหยังครับ เดี๋ยวปี๋หน้าว่ากั๋นใหม่ครับ ปี๋หน้าถ้าเอางัวขึ้นมาได้ ผมจะมาทำการแสดงโชว์หื้อคณะกรรมการนะครับ และเนี่ยครับก็คือความสามารถพิเศษของผมนะครับ เยียะหื้อคนดูมีรอยยิ้มนะครับ ก็เป๋นพวกทอล์กโชว์เล็กๆ น้อยๆ นะครับผม วันนี้ขอคณะกรรมการหื้อคะแนนผมนักๆ นะครับ เข็มขัดผมก็มีเนอะ เด็กเกิบเตียวครบนี่ ถ้าใส่หน่อยผมเป๋นปีแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติวิทย์ อยู่ปานนะครับ อายุ 33 ปีนะครับ อาชีพเป็นยูทูบเบอร์ครับผม คติประจำใจของผมนะครับ คือทำเมื่อวานให้ดีกว่าวันนี้ครับ แล้วก็การแสดงของผมนะครับ ผมอาจจะฮ้องเพลงครับ แต่ฮ้องได้นิดเดียวนะครับ นิดเดียว คำเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงหญิงคนหอคอย คอยคำชื่อจากลาคอย จบครับ
ของดีอำเภอแม่ออนปีนี้ได้แก่คุณ มนตรี พงศธร บุญรอดค่ะ
ตี้สองก็ได้ ตี้สามก็ได้ บ่ได้สักรางวัลเลย
เฮาว่าเวทีเนี่ย บ่เหมาะสำหรับเฮา เปิ้นบ่ใจ้เอาหน้าต๋า ถ้าเอาหน้าต๋าสู้ขาดก่ะ กิ๋นขาดเลยแหละ หน้าต๋าเฮาดี
เฮาถ้าจะหล่อเกินไปว่ะ
เอานะ บ่ต้องไปซีเรียสมัน ถือว่าวันเนี้ยตั๋วได้รางวัลขวัญใจ๋เปิ้น อ้อ ขวัญใจ๋แม่บายนี่เลย บ่ต้องไปซีเรียส เอาอี้ วันนี้เปิ้นหื้อรางวัลพิเศษเลย เลี้ยงเบียร์ไม่อั้น
เฮ้ย
ไปอะ
ไปอะ
เบียร์
เออ
กิ๋นเบียร์เลย
ไปเลย ไป
ไป ฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเลย เมื่อกี้ยังเครียดกั๋นอยู่ เดี๋ยวนี้
บ่เครียดแล้ว บ่เครียดแล้ว บ่เครียดแล้ว
บอกว่าสั่งเบียร์ตั้งแต่แรก ก็ยังบ่บอกตั้งแต่แรกเลย ไปซื้อเบียร์กิ๋นเลยก้า ไป ลุย ว้าว ไป